สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ บอนไซมะพร้าวนะครับ นี่ครับบอนไซมะพร้าว อันดับแรกเลยนะครับ เราเก็บมะพร้าวมาก่อน นี่ครับ มะพร้าวจะเป็นลักษณะนี้ ให้ใช้มีดปาดหัวครับ ปาดหัวมะพร้าว แล้วก็แช่น้ำครับ วางในตะแคงข้างเงี้ย แล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งเดือน หลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปเขาจะเริ่มงอกออกจากตรงนี้ นี่ครับ แช่น้ำไว้ จะเริ่มงอกออกแบบนี้ครับ หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ จะเริ่มงอก พอเราเห็นว่าเขางอกอย่างเงี้ย เราก็จะปอกเปลือกด้านนอกนี้ออกครับ นี่ครับ ปอกเปลือกด้านนอกนี้ออก แล้วแช่น้ำไว้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ปอกเปลือกไว้ แช่น้ำ แล้วเราจะเห็นรากเขาออกมาครับ นี่ครับ รากเขาจะเริ่มออกมา เราแช่น้ำไว้ ในภาชนะนี้เราก็ใส่น้ำแช่ไว้ครับ แช่ไว้ พอเข้าเดือนที่สามรากก็จะออกเยอะแบบนี้นะครับ นี่ครับ รากเริ่มออกเยอะแล้ว เราก็จะแช่น้ำไว้อีก หลังจากนั้นเราจะปอกเอาเปลือกด้านนอกนี้ออกครับ ให้เหลือแบบนี้ครับ เดือนที่สี่ ให้เหลือแต่กะลาเลย แล้วเราแช่น้ำเอาไว้ แต่งแบบนี้เขาเรียกว่าแต่งสไตล์ยกสูงนะครับ เราจะใช้รากเป็นตัวรองด้านนอก เราจะโชว์กะลาด้านบน ก็คือจะแช่น้ำไว้ให้รากลอยแบบนี้ครับ นี่ครับ เราก็จะได้ทรงนี้ครับ ทรงยกสูง รากก็จะยาวแบบนี้ครับ เพื่อนๆที่จะเอาไปจัดใส่ในกระถางนะครับ กระถางลักษณะนี้ครับ นี่ครับ กระถางในลักษณะนี้ ก็จะเป็นการยกสูงให้ลอยแบบโชว์รากแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง โชว์อีกลักษณะหนึ่ง ทีมงานครับ ทีมงาน นะครับ นี่คือเข้าเดือนที่สี่แล้ว ในเดือนที่สี่เนี่ยบาง บางครั้งเนี่ยรากก็จะยาวเหมือนกันครับ แล้วแต่ภูมิอากาศต่างๆ อากาศเย็น อากาศร้อน อากาศหนาว นะครับ เข้าเดือนที่ที่สี่ก็ สามารถจัดได้อีกแบบนึงครับ นี่ครับ จัดแบบทรงพุ่มกระถางครับ แบบนี้ผมยัง ยังว่าจะจัดแบบทรงพุ่มครับ ลักษณะการจัด นี่ครับ อ๋อ แบบนี้รากก็จะออกเต็มเลย แล้วก็เราก็จะจัดทรงลงในกระถาง นะครับ ลักษณะการจัดก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ เดือนที่สี่ สวยงามไหมครับ ลักษณะการจัด ก็ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว ก็สามารถจัดใส่ในกระถางไว้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆ หรือผู้ใหญ่ที่เรารักก็ได้ครับ เพื่อนๆเองก็ทำได้ง่ายๆที่บ้านครับ หาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็แค่นี้ครับ นี่ก็อีกแบบนึง ลักษณะน่ารักน่ารัก หรือว่าจะเป็นแบบทรงยกสูงก็ได้นะครับ ไม่ผิด มีหลายสไตล์ในการทำบอนไซครับ เอาเก็บไว้ในบ้าน แล้วก็หมั่นรดน้ำ นะครับ สองวันรดทีก็ได้ครับ เขาก็จะอยู่ในลักษณะ บางท่านก็อาจจะขัดกะลาให้เงา แล้วก็เอาแลกเกอร์ทาก็ได้ครับ ไม่ผิดครับ อ้อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ ตอนที่เก็บกะลา เอ่อ เก็บมะพร้าวมานะครับ ให้เพื่อนๆเขย่าดูครับ ว่าใน ว่าในมะพร้าวเนี่ยมีน้ำหรือเปล่า ถ้าไม่มีน้ำเนี่ย เขาจะไม่เกิด ไม่งอกออกนะครับ ต้องเขย่าดูก่อนว่ามีน้ำไหมข้างใน ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยเขาจะไม่งอกครับ ให้วางในลักษณะนี้ แล้วก็รดน้ำครับ หรือแช่น้ำไว้ก็ได้ เดี๋ยวเขาจะงอกประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนี่แหละครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ การบอนไซมะพร้าวแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ทำได้ ขอบคุณครับ